<coughs> สวัสดีครับทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งครับกับครูวุฒิครับจัดให้ฟรีสไตล์ครับวันนี้ก็อยู่ที่สวนครับนานๆมาถ่ายทำทีนะครับสวนแห่งนี้ฮะด้วยน้ำพักน้ำแรงนะครับนะของสามีภรรยานะครับผมกับแฟนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราวันนี้มาดูหน่อย ว่าต้นไม้ที่ปลูกไว้เป็นยังไงกันบ้างแล้วก็หญ้าเนเปียข้างหลังนั้น ที่เห็นนั้นสูงใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ยนะครับอายุเท่าไหร่แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูและพาไปบอกวิธีการนะครับว่ามันปลูกยังไงมันปลูกไม่ยากหรอกเนาะแต่ว่าอยากจะเล่าเฉยๆเล่าให้ฟังนะครับไป นะครับก็มาแล้วนะครับก็มาดูต้นยอก่อนอยู่หน้าบ้านเอ้ยมันยังไม่ได้เป็นบ้านเลย อันนี้คือความฝันนะครับว่าจะเป็นบ้านสักวันหนึ่งนะครับแต่เนี้ยก็เป็นต้นยอต้นยอก็ถือว่าติดแล้วแหละนะครับประมาณนี้นะครับติดแน่นอนนะครับดูแล้วแตกยอดสวยงาม หญ้าก็เยอะหน่อยไม่มีเวลามาทำเลยวันนี้ก็วันอาทิตย์แล้วนะครับอาทิตย์ที่24กันยายน2566พรุ่งนี้ก็ไปทำงานแล้วนะ วันนี้ก็เลยแวะมาถ่ายมาอะไรหน่อยเพราะว่าไม่มีเวลาที่จะมาดูแลเขาเลยนะครับเนี่ยอย่างต้นลิ้นจี่นี่ก็ น่าจะติดแล้วนะครับดูจากสภาพของต้น ก็น่าจะ เรียบร้อยแล้วติดดีนะครับนะก็คงจะ ใช้ได้แล้วนะครับส่วนต้นนี้ก็คือต้นมะม่วงนะครับต้นมะม่วงก็สูงใหญ่แล้ว นะถือว่าประสบความสำเร็จเราเพราะว่าซื้อต้นใหญ่มา <laughs> นะถ้าเราซื้อต้นใหญ่มามันก็เลยจะได้ลักษณะนี้นะครับแต่ถ้าใครซื้อต้นเล็กมาก็ต้องอนุบาลหน่อยก็ยากหน่อยนะฮะ อยากให้มันเป็นเร็วก็ซื้อต้นใหญ่มาเลย ส่วนอันนี้อะโวคาโดคงเรียบร้อยไปนานแล้วนะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เกิดนะครับ นะโอเคไม่เป็นไร นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดู ฝั่งนู้นกัน เนี่ยครับเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นกันนะครับก็ตั้งตรงนี้ไว้ว่าเป็นที่แห่งอนาคตนะครับเพราะว่าอนาคตก็คงจะได้มาอยู่ที่นี่แล้วก็จะมาปลูกบ้านที่นี่แหละนะครับผมก็เลยตั้งโฟลเดอร์หรือ playlist ของ YouTube ว่าที่แห่งอนาคตนะครับผม หลังจากที่ถ่ายวัวเสร็จแล้วแล้วก็มาอาบน้ำนะครับแล้วก็จะมารีบเก็บงานกลัวฝนตกนะครับเดี๋ยวจะไม่มีคลิปออกอากาศนะครับก็อันนี้ก็จะรกหน่อยเพราะว่า ทำไมถึงปล่อยให้เป็นอย่างนี้เพราะว่าพ่อตาเอาวัวมาผูกให้วัวกินหญ้าเล็มหญ้าไปนะครับก็เลยปล่อยให้เป็นอย่างนี้ก็เลยทำไมไม่ตัด ก็มีเหตุผลอยู่นะครับว่าไม่ตัดนี่ต้นหญ้าเนเปียสูงใหญ่มากท่วมหัวเหมือนกับลำอ้อยเลยนะครับไม่มีผิด ไม่แตกต่างกับลำอ้อยเลยนะใหญ่มากสูงใหญ่เลยทีเดียว ประมาณนี้ปลูกตอนไหนนะครับปลูกตอนต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับที่ผ่านมานั่นเอง2566นะฮะต้นเดือนก่อนเปิดเทอมนะครับก็เอามาปลูกใครที่ดูคลิปก็จะเห็นนะครับ ดังนั้นการปลูกก็ปลูกไม่ยากครับฝังดินรดน้ำแต่แรกๆต่อไปก็ปล่อยนะครับปล่อยให้มันเจริญเติบโตเองนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปชมว่าในสวนมีอะไรบ้างพัฒนาเปลี่ยนแปลง ไหมในช่วงนี้นะครับ ก่อนเข้าไปสวนก็เดี๋ยวเดินชมตรงนี้ก่อนมันเคยมีต้นแมงลักอยู่ไม่รู้มันอยู่ไหม ไม่อยู่แล้วครับเรียบร้อยดีต้นแมงลักก็ มีอยู่นะแต่นนแต่ว่าหญ้ากบมันละ เนี่ยมีอยู่เนี่ย เห็นไหมแต่หญ้ากบนะฮะไม่มีเวลามาดูแลก็อย่างนี้นะครับไม่เป็นไรครับนะ <laughs> ไม่เป็นไรพ่อตาเขาปลูกเล่นๆไปงั้นแหละนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราเดินไปชม สวนด้านในกันครับผม นะ นี่ก็ทำเป็นประตูอย่างดีนะครับนี่ประตูอย่างดีนะครับ โอ้โหสูงใหญ่มากเหมือนลำอ้อยเลยไม่ผิดนะ อันนี้ก็เหมือนกัน <laughs> ใหญ่มากใครอยากได้ให้มันสวยขนาดนี้นะครับจริงๆไม่ได้ต่อน้ำไม่ต่ออะไรเลยนะจะบอกให้ เดินเข้าไปกัน เดี๋ยวจะบอกว่าตรงนี้ไม่ได้ต่อน้ำยังไม่ได้เจาะน้ำไม่ได้อะไรเลยนะครับแต่หญ้ามันสูงใหญ่เพราะว่าเราปลูก ใกล้ๆกับหน้าฝนเนาะเพราะว่าพฤษภาแล้วก็ถ้าจริงๆแล้วก็หน้าฝนเลยแต่มันเลื่อนนะครับทุกวันนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยสามารถเป็นพันได้แล้วนะ พฤษภา นับพฤษภามานับมิถุนาไปเลยมิถุนากรกฎาสิงหา กันยาเดือนนี้กันยาถ่ายทำวันที่24เช่นเดียวกันนะแค่ผมอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเฉย นะครับเพราะว่าจะต้องเก็บงานไว้เสาร์อาทิตย์นะครับเป็นพันได้แล้วนะเนี่ยอันไหนที่มีรากอย่างเงี้ยเป็นพันได้แล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นพันได้สามารถนำไปเป็นพัน ปลูกได้นะครับ ก็ต่อไปคงจะต้องเป็นพันแหละนะครับถ้าทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวก็คงจะต้องรื้อทั้งหมดนะครับสวนหญ้าแปลงนี้ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวตอนนี้ก็คือรอเวลาเท่านั้นเองนะครับรอเวลา จะพาไปดูด้วยนะครับ นะ จริงๆแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็เต็มเหมือนกันนะพื้นที่ตรงนี้เต็มหมดเลยสูงใหญ่มากเลยเดี๋ยวเนี่ยพ่อตาเอาไป ให้วัวบ้างแล้วตอนนี้ก็จะเหลือแบบนี้นะครับเหลือเป็นถอดยอดขึ้นมาใหม่นะครับถอดยอดขึ้นมาใหม่ เนี่ยถอดยอดขึ้นมาใหม่อย่างนี้นะครับเนี่ย ถอดยอดขึ้นมาใหม่ ในลักษณะนี้นะ เฮ้ยมะนาวเป็นอยู่นะเดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู <laughs> เนี่ยนะครับ เนี่ยก็ เอาไปให้วัวกินแล้วเมื่อวานเห็นแกสับอยู่แต่ผมพาแม่ยายไป หาหมอนะครับ เนี่ยเหลือแต่ตอนะครับเนี่ยเอาไปใหม่ๆเลยเนี่ยนะครับเนี่ยเหลือแต่ตอเอาไปใหม่ๆนะครับเอาไปให้วัวกินใหม่ๆนี่ก็จะเป็นข้างๆก็จะเป็นวัวขุนเขานะครับอันนี้ก็เป็นวัว ขุนที่ทำคอกเป็นซอยๆไว้เลยนะครับไม่ได้ออกไปไหนก็คือเลี้ยงให้โตแล้วก็เขาจะมารับเอานะครับเขาจะมารับเอา คนรับซื้อเขาจะมารับโดยรถพ่วงใหญ่เลยนะครับเห็นว่ามาจากภาคใต้อะไรนี่แหละผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เนี่ยครับมาชมหญ้าเนเปียเราดีกว่านะครับ สูงใหญ่มาก หลายๆคนอาจจะว่าเฮ้ยทำไมปลูกขนาดนี้เลยเหรอได้ขนาดนี้ใช้เวลานานไหมเนี่ยผมบอกว่าไม่นานนะประมาณสักผมนับให้ดูแล้วเมื่อกี้กี่เดือนนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับนะเหมือนต้นอ้อยเลย <laughs> ไม่มีผิดเหมือนต้นอ้อยไม่มีผิดเลยนะครับ เหมือนต้นอ้อยเลยนะครับ นี่เนเปียเราสูงท่วมเลยนะดูดิยอดท่วมหัวผมแหละนะแน่นอนนะครับท่วมหัวผมแน่นอน สูงใหญ่มากนะครับได้ขนาดนี้ก็คือรดน้ำแต่แรกๆรดทุกวันอยู่ประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับพอจากนั้นก็วันเว้น2วันนะครับพอเว้น2วันเสร็จ ก็ปล่อยมันเลยทีนี้ก็ปล่อยมันเสร็จก็มีฝนตกบ้างไม่ตกบ้างทุกวันนี้ก็ยังฝนตกบ้างไม่ตกบ้างนะเพราะว่าที่นี่ไม่เหมือนบ้านผมที่ราศีน้ำจะท่วม คูนาแล้วแต่ที่นี่พ่อตาบอกว่ายังไม่มีน้ำเท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่าฝนไม่ค่อยจะตกนะครับเหมือนตั้งเขาทุกวันแต่ตกพอลินลินนี่แหละ นะครับตกพอลินไม่พอจะได้น้ำนะครับนะผมไม่มีมอเตอร์ไซค์ไปถ้าผมมีมอเตอร์ไซค์จะไปถ่ายคลิปให้ดูอยู่ ว่าข้าวมันเป็นยังไงแล้วเนี่ยต้นมะนาวที่ปลูกไว้นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับนะ แค่นี้ผมว่ามันติดแหละนะครับนี่มีฝุ่นมีอะไรพ่อตาใส่ไว้เพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะมามากนัก อันนี้ก็เหมือนกันครับนะติดแล้วเป็นต้นมะนาวนะครับมะนาว เนี่ยครับมะนาว เนี่ยมะนาวสองต้นเลยนะครับ มะนาวสองต้นเลยนี่ก็ หญ้าปกคลุมไปหมดแล้วเนี่ย นะครับปกคลุมไปหมดแล้ว โอ้นี่ทำพันธุ์ได้เลยเนี่ยทำพันธุ์ได้แล้วมีรากออกมาแล้วนะครับ แต่ก็ไม่รู้จะปลูกที่ไหนล่ะพื้นที่เต็มข้างบ้านก็หญ้าเนเปียทั้งหมดแล้วอันนี้ก็เป็นฝรั่งครับ ฝรั่งก็ปลูกไว้เผื่อได้กินนะครับไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรทดลองครับนะดีก็อยู่เฉยๆต้นละไม่กี่บาทนะ ต้นละไม่ถึง100ต้นละ35 บาทป่ะถ้าจำไม่ผิดนะครับคลิปนี้ปลูกไว้อยู่ เอ้ยถ่ายไว้อยู่ตอนปลูก มาดูต้นขนุนนะครับผมมาดูรอบนึงแหละแต่ไม่ได้ถ่ายวันนั้นมาดูตอนค่ำๆมืดๆนะฮะแต่ก็เรียบร้อยแล้วแหละนะครับไม่เกิดไม่อะไรเลยครับ เนี่ยครับ อย่างที่ผมบอกแหละต้นขนุนแรกๆมันขึ้นมามันจะดีมากแต่พอหลังๆมาเนี่ย ถ้าดูแลรากไม่ได้มันจะเน่าตั้งแต่โคนเลยครับเหมือนครูกว้างพูดไม่ผิดครูกว้างบอกว่า กว้างดีบอกว่า ต้นขนุนเนี่ยไม่ใช่ว่าปลูกง่ายนะเห็นมันปลูกปุ๊บมันขึ้นมาเนี่ยบางทีเท่าต้นเท่าแขนเท่าขาแล้วเนี่ย ต้นเท่าแขนเท่าขาแล้วเนี่ยแต่ว่าพักๆนึงเนี่ยถ้าดูแลรากไม่ได้ มันจะเริ่มเน่าตั้งแต่ เป็นเน่าทั้งต้นเลยเรียบร้อยนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็คือบรรยากาศของ สวนณเวลานี้นะครับ นะ ก็มีแต่หญ้าทั้งนั้นแหละเดี๋ยวก็ช่วงนี้แกก็เริ่มเอาหญ้าไปให้วัวแล้วแหละนะครับให้วัวกินแล้วตอนนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็เลยลูกกำลังหลับก็เลยมาเก็บงานนะครับมาเก็บงานไว้ เป็นที่ระลึกด้วยว่าครั้งหนึ่งมันเคยเป็นป่าเดี๋ยววันหนึ่งมันอาจจะมีความฝันของเราที่แท้จริงก็คือการสร้างอนาคตที่นี่นะครับ การสร้างอนาคตที่นี่ก็คือการสร้างบ้านสร้างอะไรไว้ให้ลูกนะครับจริงๆแล้วเนี่ย เราควรสร้างเหมือนพ่อแม่เราแหละครับนะตอนเราเป็นเด็กพ่อผมก็เกิดมาแล้ว พ่อแม่เขาก็สร้างบ้านผมก็ยังตอนสร้างบ้านนั้นเราก็จะสร้างกระต๊อบอยู่ข้างๆนะครับเขาก็จะสร้างหลายเดือนอยู่กว่าจะเสร็จ ก็สร้างไปเราก็เห็นความที่เป็นบ้านของเราตั้งแต่เด็กว่าเกิดกำลังสร้างบ้านนะพ่อแม่เราก็สร้างปูอนาคตไว้ให้นะครับพอเราโตขึ้นเราก็มีบ้านอยู่อะไรเงี้ยก็เหมือนกันครับเรามีลูกมีเต้า นะครับมีลูกมีเต้าเนี่ยถ้าเรา ไม่สร้างไว้แล้วเขาจะอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับเราก็ต้องออกแบบสร้างไว้ให้เขานะครับนะถึงแม้เราจะ อะไรก็ตามแต่น้อยๆเราก็จะมีที่เป็นมรดกมีบ้านเป็นมรดกให้ลูกให้เต้าไปนะครับนะ ตอนนี้ก็รอแบบบ้านนะครับรอแบบเสร็จก็คงจะยื่นหาวิธีการยื่นธนาคารนะครับในช่วงปิดเทอม นี้แหละนะครับอันนี้ก็ถ่ายไว้ให้ชมลายก็ เป็นหญ้าเนเปียสูงใหญ่มากเดี๋ยวจะพาดูว่ามันสูงแค่ไหนนะ เดี๋ยวพาชมว่ามันสูงแค่ไหนนะครับผมยังเปียกอยู่เลยเพราะว่าอาบน้ำมาแต่กี้นะครับลูกก็กำลังหลับก็เลยออกมานะครับเห็นไหมครับ เนี่ยมาดูใกล้ๆท่วมหัวนะท่วมหัวเลย เห็นไหมครับท่วมหัวเลยมิดหัวไม่อย่าไปถามหาโน่น นะครับยิ่งฝั่งนี้ยิ่งไปถามหาเลยโน่น มิดหัวเลยครับนะ ฝั่งนี้ยิ่งหนักฝั่งนี้แบบสวยงามมากนะ นี่ เห็นไหมสูงใหญ่นะครับนี่แหละหญ้าเนเปียลำมันจะแข็งมากนะครับแข็งโป๊กเลยแต่ว่าโปรตีนมันสูงแค่นั้นเองเขาก็เลยแบบมีผลงานวิจัยว่า เลี้ยงวัวแล้วมันก็เจริญเติบโตดีอะไรเงี้ยโปรตีนมันสูงนะครับหญ้าพวกนี้นะครับหญ้าพวกนี้โปรตีนมันสูงนะครับ ทำให้วัวมันเจริญเติบโตได้ไวนะครับทีนี้ การที่ มีหญ้าเนเปียอย่างนี้แล้วก็ต้องมีอะไรก็ต้องมีเครื่องสับหญ้านะครับถ้าไม่มีเครื่องสับมันก็จะต้องใช้มีดสับสับมันก็เสียเวลาไปอีก ทางที่ดีก็หาซื้อเครื่องสับหญ้า พูดง่ายๆเครื่องปั่นหญ้าสับหญ้านั่นเองนะครับในเรื่องของการ เลี้ยงวัวนะครับเนาะหลายๆคลิปก็ทำไปแล้วนะครับว่าการเอาหญ้าเนเปียไปทำอะไร บ้างวัวถึงกินได้อร่อยก็ลองเลื่อนไปหาดูเอาหรือใน playlist เลี้ยงสัตว์นะครับเข้าไปดูได้ของผมนะครับนะ โอเคประมาณนี้แหละนะครับถ่ายมาถ่ายให้ชม นะครับแปลงหญ้าเนเปีย <laughs> ปลูกเป็นหลุมเป็นหลุมนะครับดูนะครับบรรยากาศมันป่าอ้อยไม่มีผิดเลยนะครับ บรรยากาศไม่แตกต่างจากป่าอ้อยมากเลยนะครับมากนักนะครับ <laughs> ดูเดี๋ยวมุดเข้ามาดูก็ได้เอานี่เห็นไหมบรรยากาศไม่ได้แตกต่างกับป่าอ้อยนะครับนี่เห็นไหม เหมือนกับป่าอ้อยไม่มีผิดเลยเห็นไหมมีแบบซางเขาเรียกซางหรือเปล่าซานอ้อยโดยมีชานอ้อยเดี๋ยวเขาเรียกชานมา แต่นี่เป็นชานเนเปียนะครับชานเนเปีย นี่เห็นไหมเดินมาก็มาเจอไก่อยู่ข้างในเนี่ยนะ ไก่ก็หากินในป่าก็ดีเหมือนกันนะก็ได้ประโยชน์หลายทาง แต่ก็ตอนนี้มันใหญ่แล้วไม่มีปัญหาหรอกไก่เข้ามาก็เข้ามาเหอะนะครับแต่ว่าถ้าเล็กๆเนี่ยไม่ให้เข้าเลยไล่ตะพึดตะพือเลยนะครับไล่มันหนีหมดอ่ะมันมาทำลายนะครับแต่ตอนนี้ปล่อยมันได้ว่ามันโตแล้วนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละนะฮะ นะครับที่ก็ที่ทางก็ติดกับ ถนนหน้าบ้านนะครับ ติดถนนทางบ้านออกเป็นอย่างเงี้ย นะครับที่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ซื้อไว้ สร้างไว้แปลง ผมมาขุดต้นกล้วยตรงนี้ออกโหยาวมากยาวถึงนั้นขุดคนเดียวนะครับนะขุดคนเดียว ขุดออกหมดเลยแบบสุดยอด <laughs> จะบอกว่ามีพลังว่าอย่างนั้นเถอะนะครับนะ โอเค เนี่ยก็ติดกับหมู่บ้านคนอื่นต่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะปิดประตูก่อน เรียบร้อยแล้วนะครับกับการมาถ่ายทำตรงนี้นะครับนะไว้เป็น ความทรงจำแล้วก็เผื่อเป็นความรู้ให้กับคนหลายๆคนที่อยากจะปลูกหญ้านะครับสำหรับคนรุ่นใหม่ก็แล้วกันสำหรับคนรุ่นเก่าคงจะปลูกเป็นหมดแล้วแหละนะครับไม่ต้องมาสาธยายเยอะนะครับคนรุ่นเก่าปลูกเป็นหมดแล้วแต่คนรุ่นใหม่เกิดมาเพื่อบางคนมีความฝันอยากมีฟาร์มของตัวเองอะไรเงี้ยอยากมีที่ทาง ของตัวเองในการปลูกหญ้าก็ปลูกไปเลยครับปลูกแล้วก็รดน้ำเอาแรกๆครับพอมันติดมันก็ปล่อยมันสบายแล้วครับอย่างนี้นะครับต้นสูงใหญ่สบายๆนะฮะ ไม่ต้องอะไรเยอะแล้วทีนี้นะครับตอนแรกก็อนุบาลเอาหน่อยเนาะที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือ เกือบ4 เดือนเนาะนะครับ พฤษภาปลูกต้นเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาก็ ถ้าคิดไปก็4 เดือนเต็มนะครับนะถ้าพูดไปก็4 เดือนนะ3 เดือนกว่า4 เดือนนะครับประมาณนั้นแหละนะครับขี้เกียจไปค้นคลิปเก่าว่าถ่ายวันที่เท่าไหร่นะครับจริงๆผมใส่วันที่ไปหมดแหละครับว่าถ่ายทำวันที่เท่าไหร่แต่ว่าขี้เกียจเขาไปค้นก็ผมจำได้อยู่ว่าต้นเดือนเพราะว่าก่อนเปิดเทอมก่อนวันที่10แน่นอนก่อน10พฤษภา266 2566ปลูกนะครับก่อนวันที่10พฤษภา2566เป็นวันปลูกนะครับโอเคคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็พามาให้สาระความรู้ในการพาชมสวนด้วยแล้วก็สาระความรู้เกี่ยวกับการปลูกเนเปียนะครับเนาะก็ปลูกอย่างไรนะครับประมาณนี้แหละครับพามาชมไม่มีอะไรมากมายกับ การรับชมกับคลิปนี้นะครับนะ <laughs> โอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปต่อไปนะ